สายครอบครัวนะคะ CR-V Honda แบรนด์หลักคันนี้เครื่อง1,200นะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ราคาย่อมเยาวกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งไปเลย ป้ายแดงอยู่ที่1.2 ล้านตอนนี้มาหาเรานะอยู่แค่650,000นะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์มีโปรส่วนลด20,000เอาไปผ่อนถูกๆที่ 17,000นะคะ อันนี้คือฟรีดาวน์ย้ำนะ ถ้าเกิดใครอยากจะผ่อนถูกลงก็ดาวน์เพิ่มนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวรถด้านในกันนะคะ น้อง มาแบบไหนบ้างนะคะ คันนี้เป็น กุญแจรีโมทปุ่ม push start นะคะ ไมล์200,000เป็นรถใช้งานพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอเชื่อมสัมผัสบลูทูธได้เนาะ มีช่องใส่แก้วน้ำเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ กระจกปรับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะเดี๋ยวให้ดูตรง ห้องผู้โดยสารนี่ กว้างๆเลยนะคะ นั่งได้3-4คนไม่แออัดด้านหลังสามารถใส่ของได้เยอะนะ พับเบาะลงได้ด้วย ถูกใจให้รีบโทรมานะคะ เดี๋ยวรีบจับจองเป็นเจ้าของให้เลยนะคะ เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดอยู่ด้านล่างต่างจังหวัดทำสัญญาถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านค่ะ